รู้ก่อนซื้อ MG รู้ก่อนซื้อ MG by Sale MG สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ภาฝันจะมาบอกค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ที่มีรถ MG สอง คัน แต่ว่าอยากจะใช้โทรศัพท์ i-smart เครื่องเดียว หรือว่ามีแค่เบอร์เดียวนะคะ แต่ว่ามีรถ สอง คันทำยังไงไปดูกันค่ะ เราก็เข้ามาที่หน้า MG i-smart นะคะ เข้าล็อกอินปกติเลยค่ะ ใส่เบอร์โทรของเราเข้าไปนะคะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ แล้วก็รอโหลดแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็จะเจอตรงด้านบนมุมซ้ายค่ะ จะมีสีเหลืองๆ เห็นไหมคะ สี่เหลี่ยมสีเหลืองๆ ค่ะ ให้แตะเข้าไปได้เลย แล้วก็มาดูตรงด้านล่างสุดค่ะ ตรงคำว่าข้อมูลส่วนบุคคล เจอไหมคะ ข้างล่างสุดเลยนะคะ พอหลังกดเข้ามาแล้วค่ะ ให้ดูอันที่สองค่ะ จะเขียนคำว่าตัวจัดการรถยนต์นะคะ พอกดเข้ามาในคำว่าตัวจัดการรถยนต์เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะมีคำว่าเพิ่มรถยนต์นะคะ ด้านล่าง หรือว่าสังเกตที่ด้านบนมุมขวาก็ได้นะคะ มุมขวาก็จะมีคำว่าเพิ่มค่ะ อันนี้ก็คืออันเดียวกันเลย สามารถกดอันไหนก็ได้นะคะ เป็นแบบเหมือนในคลิปนะคะ ก็คือเราจะต้องใส่เลขตัวเครื่อง ตัวถัง เบอร์โทรศัพท์ ก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดิม แล้วก็กดส่ง แล้วเดี๋ยวเขาจะส่งรหัส โอ ที พี มาให้เรานะคะ แล้วต่อมาค่ะ ก็ทำตามขั้นตอนต่อไปเรื่อยๆ เป็นการกรอกรายละเอียดข้อมูลส่วนตัวของเรา เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ทดลองไปใช้งานดูกันนะคะ ถ้าหากต้องการจะยกเลิก หรือว่าไม่ได้ใช้รถคันเดิมแล้ว ต้องการจะเอาออก เพียงแค่ทำการค่ะ ติดต่อกับทาง call center MG หนึ่งสองหกเจ็ด ได้เลย แล้วก็ส่งเอกสารค่ะ ก็จะมีสำเนาเล่มพร้อมบัตรประชาชนแนบไป แจ้งยกเลิกนะคะ หรือว่าแจ้งเปลี่ยนเบอร์ไปเลยก็ได้ค่ะ ถ้าหากว่าไม่สะดวกก็สามารถติดต่อกับที่ปรึกษาการขายได้นะคะ ให้เขาทำการประสานงานส่งเรื่องให้ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าลืมไปทดลองกันนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย